แกเนี่ยดูเหมือนเราจริงๆเลยนะ ยินดีที่ได้รู้จักซุนโกคู <laughs> แกจะเป็นใครเราก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ช่างเถอะ แกน่ะแข็งแกร่งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นคู่มือให้เอง เป็นเกียรติจริงๆ ฉันเองก็อยากจะลองใช้ร่างกายนี้ต่อสู้ดูเหมือนกัน ฮะ หมายความว่ายังไงน่ะ เรื่องนั้นแกไม่จำเป็นต้องรู้ โอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ฮิพลังของแกน่ะมันไม่ได้มีแค่นี้สินะ ดีใจจริงๆที่แกประเมินฉันซะสูงขนาดนั้นน่ะ ฮึบ โอ้ซูเปอร์ไซย่างานเหรอรอบนี้แหละตาเราเอาคืนบ้าง เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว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  อืม สุดยอดไปเลย นี่น่ะเหรอพลังของซุปเปอร์ไซย่าซุนโกคูน่ะแกเนี่ยเหมือนเราไม่มีผิด เวลาเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมล่ะเฮ้ ฮ่า โอ้เร่งพลังขึ้นมาแล้ว พลังของเผ่าพันธุ์นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ขอดูมากกว่านี้หน่อยเถอะ
เฮ้ยเอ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 ้ย จึ๊บฮึบฮึบเอ้ยเอ้ยฮึบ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 เอ้ยเอ้ย ฮึบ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  ฮึบ เอ้ยอ้าอ้า
ฮะ ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮึบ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  ฮึบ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 
เฮ้ย
ฮึบเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยย่า
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮ่า ฮ่า